เสร็จแล้ว เป็นไง ฝีมือผมเองครับ พ่อครัวหัวไก่ สวัสดีครับพี่ๆทุกคน รายการพ่อครัวหัวไก่วันนี้ นอเบิร์ตจะพามาทำอาหารเมนู ฟักทองสังขยานมสด วัตถุดิบที่ต้องเตรียมคือ ไข่ไก่ซิลกี้ ฟักทอง เกลือ น้ำตาลปี๊บ นมสด วิปครีม นำฟักทองมาผ่าเปิดฝาแบบนี้เลย จากนั้นเอาเมล็ดฟักทองออกให้หมด ขอฟองนี้ละกัน ตอกไก่ เอ้ย ไข่ซิลกี้ใส่ถ้วย ใส่นม ตามด้วยวิปครีม คนคนให้เข้ากัน ใส่น้ำตาลปี๊บ ใส่เกลือ คนคนให้เข้ากัน นำมากรอง จากนั้นตักใส่ฟักทองได้เลย นำฟักทองไปนึ่ง แล้วรอ 20 นาที
2,000 years later.
เสร็จแล้ว เป็นไง ฝีมือผมเองครับ มาลองชิมกันดีกว่า อ่ะอ้าม